นี่คือคำถามที่จะถาม ChatGPT นะครับว่า เขาจะตอบว่ายังไงบ้างนะครับ ซึ่ง ผลจะออกมาเป็นยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ส่วนคำถามที่จะถาม ChatGPT ในวันนี้ก็คือ กระทรวงใดในรัฐบาลหากคอร์รัปชันเอื้อการเลือกตั้งให้ได้มาซึ่งฝ่ายตน คือกระทรวงใดที่มีผลมากที่สุด การตั้งคำถามอาจจะมึนๆหน่อยครับขออภัย ChatGPT ตอบมาว่า กระทรวงที่มีผลมากที่สุด หากมีการคอร์รัปชันเพื่อเอื้อการเลือกตั้งหรือทำให้ฝ่ายตนได้เปรียบมักจะเป็นกระทรวงต่อไปนี้นะครับ กระทรวงที่หนึ่งครับคือกระทรวงมหาดไทยนะครับเหตุผลก็คือดูแลผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านอปทเทศบาลและอื่นๆนะครับหากใช้โครงสร้างท้องถิ่นเอื้อประโยชน์เช่นช่วยหาเสียงกดดันชาวบ้านหรือใช้โครงการรัฐนะ ซึ่งมีผลต่อการควบคุมกลไกปกครองท้องถิ่นและการมีอิทธิพลต่อการแจกงบประมาณหรือโครงการประชานิยม ถ้าหากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สัดส่วนอิทธิพลโดยประมาณนะครับโดย ChatGPT บอกว่าเป็น กระทรวงมหาดไทย 40% นะฮะอันดับที่ 2 ก็คือกระทรวงการคลังนะครับเหตุผลคือมีอำนาจด้านงบประมาณ โครงการแจกเงินเช่นบัตรคนจนเราไม่ทิ้งกันและอื่นๆนะครับหากเอาไปใช้เป็นเครื่องมือเพื่อหาเสียงล่วงหน้ามีผลต่อความนิยมและคะแนนเสียงนะครับ สัดส่วนอิทธิพลโดยประมาณนะครับสำหรับกระทรวงการคลังก็คือ 25% นะครับ ต่อไปอันดับที่ 3 นะครับกระทรวงเกษตรนะครับและพาณิชย์นะแจกเงินหรือโครงการช่วยเหลือเกษตรกรเช่นประกันราคาข้าวมันแล้วก็ยางนะครับอื่นๆด้วยนะครับมีผลโดยตรงต่อคะแนนเสียงในเขตชนบทนะครับซึ่งมีสัดส่วนอิทธิพลโดยประมาณนะครับของกระทรวงเกษตรและพาณิชย์นะครับคือ 15% นะครับผม แล้วก็กระทรวงสุดท้ายนะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือกกต.นะครับซึ่งก็ไม่ใช่กระทรวงนะครับแต่เป็นองค์กรที่หากมีปัญหาด้านความโปร่งใสจะกระทบต่อความยุติธรรมของการเลือกตั้งโดยตรงเลยนะครับซึ่งมีสัดส่วนอิทธิพลโดยประมาณนะครับก็คือ 15% เลยครับเช่นเดียวกับกระทรวงเกษตรและพาณิชย์เลยนะครับผม ส่วนกระทรวงอื่นๆนะครับเช่นกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็คมนาคมนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์สัดส่วนอิทธิพลก็คือ 5% นะครับโดยใช้โครงการหรือกิจกรรมย่อยเพื่อแทรกการหาเสียงแฝงนะครับแล้วก็ทั้งหมดมีประมาณเท่านี้แล้วครับผมก็อย่าเพิ่งไปเชื่อมัน 100% นะครับก็ ลองพยายามหาคำตอบดูนะครับเผื่อจะมีคำตอบที่ดีกว่านี้หรือถ้าใครมีคำตอบที่ดีกว่านี้โปรดชี้แนะได้นะครับใต้เมนต์ได้เลย